แม่ผมยังไม่ได้เลยนะครับ
คำว่าโกงคืออะไรถามก่อนค่ะ
ผมแค่สงสัยนิดนึงครับว่าคุณการันตีไหมว่าได้ไหมหรือไม่ได้
ถามคำถามคำเดียวค่ะคุณเมื่อกี้บอกว่า
เออ ครับ
แม่ถูกรัฐบาลโกง
ใช่ครับ
อะไรคือคำว่าโกงอธิบายก่อนค่ะ
คือตอนนี้รัฐบาลไม่มีความชัดเจนในเรื่องของค่ากำจำนำข้าว
อันนี้ก็ไม่ถือว่าโกงยังไม่มีความชัดเจนตอนนี้มีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วรออีกไม่กี่วัน
แต่จริงๆแล้วมันคือมีกำหนดโกง คำว่าโกงก็คือว่าคุณไม่ได้ให้ตามกำหนดไงครับ
อ๋อก็เพราะว่า
คือมันมีวันกำหนดอยู่ว่าครับมันมีวันกำหนดอยู่นะครับ
อาฟังก่อนนะคะเข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจความเดือดร้อนของน้องนั้นนะคะแต่ว่าจากนี้ไปเมื่อรัฐบาลมีอำนาจนั่นไม่ใช่การโกงกรุณาบัญญัติคำว่าโกงใหม่รัฐบาลไม่ได้โกงนะคะและการันตีได้ว่าคุณแม่ได้เงินแน่นอนค่ะมีใบประทวนฟังจนฟังจนไม่ได้เข้าใจข้อเท็จจริง
ครับ แล้ว แล้ว ครับ
มีใบประทวนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เมื่อมีใบประทวนเงินคุณได้รับเต็มๆจากใบประทวนค่ะรับรองได้ค่ะเพราะว่าใบประทวนทุกใบคือใบการันตีว่าคุณจะได้เงินตามนั้นแล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณได้เงินตามนั้นคุณจะมาพูดบอกได้ไหมคะว่ารัฐบาลคือพรรคที่ให้เงินกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาคุณจะกล้าพูดบนเวทีอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ต้องยืนก็ได้ครับผมไม่มีสิทธิ์ทำร้ายคุณอยู่แล้วนะครับแต่แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องเรียนก็คือว่า
ไม่กำลังอธิบายกำลังอธิบายให้ฟังค่ะ ใบประทวนเท่านั้นค่ะใบประทวนทำให้คุณได้เงินและมีการโอนเงินเข้าบัญชีทันทีที่เงินออกมาค่ะถูกไหมคะพี่น้องเกษตรกรชาวนาคะ
ครับ แล้วตอนนี้
ถ้ามีใบประทวนคุณได้เงินแน่นอนค่ะ
ว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ
ไม่เป็นไร น้องไม่เป็นไรน้อง
เป็นเช่นนั้น
นี่ฟังฟังดิ พวกคุณฟังดิครับ